สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงนะ
โอเค เริ่มที่ก้าวแล้วกันนะคะ ก้าวพุ่มกับค่ะสวัสดีค่ะ
เย้
เย้เลย
สวัสดีครับโทมัสครับรับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ นักแสดงครับ นักแสดง
แล้วก็สงสัยว่าโทมัสพูดอะไร
ทำไมนักแสดง
ก็พี่ก้าวบอกพี่ก้าวเป็นผู้กำกับ
อ๋อ สวัสดีครับก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ เป็นนักแสดงเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก่อนละ
ฟังมาก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นจอย นักแสดงเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับแพทครับรับบทเป็นไทป์ครับ
ให้กับอีนัทดัง
ครับ สวัสดีครับ เฮียครับรับบทเป็นเซฟครับ
ไม่ใช่
เอาใหม่ ครับเซฟครับแล้วบทเป็นเฮียครับ
ครับผมอูครับรับบทเป็นเรียวครับ
สวัสดีครับป๋อครับรับบทเป็นพันลีครับ
สวัสดีครับตีตีครับรับบทเป็นใกล้ใจครับ
วันนี้ EP สุดท้ายแล้วจะหายไหมคะ
ใจหายมากเหมือนกัน ใจหายไหม
ใจหาย
รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างไปไวมากเลยครับ เวลาผ่านไปไวเนาะ อ่า
ความรู้สึกมันเป็นยังไงเพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกจนวันนี้อะไรอย่างเงี้ยฟัง
ก็ว่ามันคือ จุดเริ่มต้นของน้องๆมากกว่าก็คิดว่าพอมันเป็น EP 12 แล้ว มันเหมือนจบกี่หมื่นฟ้า แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงกี่หมื่นฟ้า เพราะฉะนั้นก็เหมือนลูกๆเราอะเนาะมันพามากันมาถึงขนาดนี้ แล้วก็ได้รับ feedback มาแบบเกินความคาดหวังไปมาก ๆ จริง ๆ ก็เลยรู้สึกใจหายด้วย และรู้สึกยินดีด้วยที่ถึงวันนี้
โทมัสกับก้องเหรอครับกับการเดินทางของกี่หมื่นฟ้า
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบว่าดีเกินคาดไปมาก ๆเลยครับก็ถึงแบบกี่หมื่นฟ้าจะจบก็แบบอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตามทีมนักแสดงทุกคนแล้วแบบต้องขอบคุณแบบทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่แบบตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ครับก็รู้สึกเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนคิดกลับไปตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มเนาะก็คือหลัง DMD Friendship รู้สึกว่าพวกเราพัฒนากันเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดงแบบการสื่อสารหรือแบบการอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าแบบการที่ทำงานกับน้องก้องแล้วมันสบายใจ มันไม่มีอะไรแบบผิดไปเลยอะรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้ทำงานกับน้องก้อง แล้วก็ขอให้ทำงานไปต่อๆไปนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาคนอื่นด้วย
อ่ะ
ครับ
เซฟคิดว่ามัน เคยคิดไหมคะว่าซีรีส์นี้มันจะมาไกลได้ขนาดนี้
จริงๆคือเราก็แบบ คิดครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ไกลเท่านี้ครับผม พอเสียงไม่มีพี่ช่วยพูดหน่อย
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการเดินทางที่มันมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ก็ ถ้าพูดตรงๆเลยคือจริงๆแบบ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้รับโอกาส แบบเข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างงี้เพราะ แบบ มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้รับโอกาสนั้นอะไรอย่างงี้เรา รู้สึกดีใจมากแล้วก็ เอาจริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้วเวลาเราแบบ เข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแสดงเราก็จะคาดหวังอะไรแต่ว่า พอกระแสตอบรับมัน มากขนาดนี้มันเกินกับ ที่เราแบบคาดหมายมากๆครับ มันดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าครับ
ตีป๋ออะค่ะได้แบบเช็ค feedback กับแฟนๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ ผมรู้สึกว่าทุกคนน่ารู้สึกเหมือนกันครับที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่ากระแสตอบรับแบบ เกินความคาดหมายขนาดนี้ก็จริงเราเช็คตลอดครับว่า feedback เป็นยังไงแล้วก็ รู้สึกว่าชื่นใจมากๆเวลาอ่านคอมเมนต์หรืออ่าน feedback อะไรต่าง
เช็คตลอดแบบเป็นตำรวจเหรอ
ๆเป็นกันทุกคนนะพี่
อ๋อ
ตำรวจลง
ตีอาจจะต้องพูดดังนิดนึง
ได้ครับก็รู้สึกว่า
ตีดังขึ้น
ตีดังขึ้นขอโทษครับก็ รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกี่หมื่นฟ้าครับผมใช่แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนครับที่ ติดตามกี่หมื่นฟ้ามาถึงทุกวันนี้ครับ
เบาลงเรื่อย
ๆพอบอกว่าดังคือดังออกมาได้ แพ้กับอินนะคะ
ครับ
เป็นไงว่ากองนี้สนุกสนานแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะสำหรับอินก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามารับบทจอยในเรื่องกี่หมื่นฟ้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์ของเรา Impact ขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่ EP แรกจนถึงแบบ EP 12 ที่กำลังจะจบในวันนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในกองคือสนุกมากๆ ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ครูก้าด้วย คือแบบทุกคนแบบ enjoy มากๆเลยในกองถึงเราจะแบบโดนสวด <laughs> แต่ก็คือสนุกจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
นะคะ
ผมก็ขอขอบคุณพี่ก้าแล้วก็พี่ออฟมากเลยนะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลยเป็นอะไรใหม่ๆครับที่ทำให้ผมเติบโตขึ้นแล้วก็แบบเวลาที่แบบเห็นแบบทุกคนเห็นพวกเราอยู่บนหน้าจอผมรู้สึกแบบมีความสุขนะครับแล้วก็พอเห็นพี่ๆทุกคนชอบหรือว่า enjoy ผมก็ยิ่งแบบ รู้สึกว่าที่พวกเราทำมามันแบบ มันสำเร็จแล้วอะครับ
เอาจริงตอนนี้คืออยู่ในโหมดซึ้งกันสุดๆใช่ไหมแม่เอาเรา เอา energy เรากลับมากันเถอะ เนาะ ทำยังไงดี
ไม่เป็นไรหมายถึงว่าถึงซีรีส์จะจบไปแล้วอย่างที่ครูก้าบอกแต่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น
ใช่มันเป็นการเริ่มต้นของน้องๆวันนี้ถือว่าเป็นแบบทุกคนมาส่งขึ้นบันไดอีกหนึ่งขั้น เนาะแล้วก็ อย่าเพิ่งซึ้งก่อนมันยังไม่จบ
แน่นอน
ไม่เอ้ยอะไรเอ้ย
นั่น
เราจ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะพี่โท
พี่โท ยืนพี่โทก็ว่าจริงๆอ่ะพี่โทควรจะยืนไกลๆไมค์หน่อย
ขอโทษ
หรือว่าเราไปอยู่
จ่ายเงินให้
ไม่คือ
ถึงว่ามันยังดูย้อนหลังได้อยู่
ใช่
ไม่เรายังไม่ฉาย EP 12 ค่ะตอนนี้ มันก็จะยังไม่จบไงคะทุกคน
ไม่แต่ความเลิ่กลั่กของพี่โทเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ถ้าไปดูในคลิปมีใน TikTok แน่นอนที่หันกันอย่างเงี้ย
วันนี้ไม่ใช่แค่มาดูกับแฟนๆตอนสุดท้ายเท่านั้นมีโชว์มาด้วยใช่ไหมมีเตรียมเซอร์ไพรส์ต่างๆ
ใช่ครับ
กล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่โทจะ spoil
อย่าเพิ่งนะพี่โท
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับก็ เราก็มีบอกกันไปบ้างแล้วว่า
จะมีโชว์
จะมีโชว์แล้วเราก็บอกไปแล้วว่า
จะโชว์อะไร
ไม่ใช่ เราบอกไปแล้วว่าเราสองคนก็มีเพลงเหมือนกัน
ใช่
ก็จะเพลงของพวกเราสองคนก็จะมาใน EP นี้นะครับก็ ใครยังไม่เคยได้ฟังสดๆก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็อาจจะร้องเพลงให้ฟังสดๆใน
เราก็อ่าน
เราต้อง
เรามีแล้ว
เรามี
ถ้าหนูมาถึงขั้นนี้แล้วบอกมีค่ะ
ไม่เป็นไรเราจะได้โชว์ไง
ใช่
ใช่ครับ
เป็นเพลงเรา
เป็นเพลงแรกของพวกเราเลย ก็ฝากเพลงของพวกผมแล้วก็ฝากเพลง OST ทุกเพลงของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าแบบทุกเพลงเพราะมากๆจริงๆหมดแล้ว
ก็คือโยงเข้าเพลงเราเลยว่าทุกเพลง
เพลงชื่ออะไรเอาแค่ชื่อก่อนเอาแค่ชื่อบอกได้ปะ
บอกได้ไหม
บอกได้บอกได้ อันนี้ต้องหันไปหากล้องแล้วบอก ไม่ดีกว่าเนาะบอก
ผู้กำกับสั่งไม่ทำ
เอ้ย
ตอนนี้อยู่นอกกองครับตอนนี้อยู่นอกกอง ทำครับทำครับทำทำทำ
ชื่อเพลงอะไรครับคุณโทมัส
ชื่อเพลง เป็นแฟนฉันแล้วนะ
นี่คือชื่อเพลงหรือถาม
เป็นชื่อเพลงครับ
เป็นชื่อเพลง
แต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับชื่อว่า In a Relationship ครับ
ชื่อเพลง
อันนี้เป็นชื่อเพลง
<laughs>
ส่วนที่ปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงของพี่อู๋ยังไงคะวันนี้จะได้ฟังไหมคะ
ก็วันนี้ก็จะได้ฟังด้วยครับ
เฮ้ยบอกเลยเหรอ
อ้าว
เขาห้ามบอกนะรู้ไหม
หนูบอกไปเยอะกว่าเพื่อนเลยเมื่อกี้
เกือบ
ร้องคู่หรือร้องเดี่ยวคะ
เฮ้ย
เอาเขารู้หมดแล้วพี่อู๋
ไม่ก็จะมีโชว์รอดูโชว์เลยค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ร้องคู่ร้องเดี่ยวไม่รู้แต่ร้องไห้แน่นอนล้อเล่นครับล้อเล่น
เอ้ย
ล้อเล่นครับล้อเล่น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 
ใครจะร้องไห้บ้างวันนี้
ผมไม่ร้อง
ผมไม่ร้อง
รู้จัก digital footprint ไหมลูก โอเคของพี่บอกก็มีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับมีปล่อยเพิ่งปล่อยเพลงครับเพลงใกล้ใจครับ
อืม
ใกล้ใจครับ
ใกล้มากไหม
ก็ใกล้อยู่ครับ
เป็นเพลงของตีตีหรือเปล่าใกล้ใจ
เป็นชื่อของตีตีครับ
ในเรื่อง
ในเรื่องครับก็เอามาทำเป็นเพลงครับ
เนาะเอามาทำเป็นเพลงให้เราเดินเคียง นะ อุ๊ย
ต่อหรือเปล่าคะ
สานต่อยังไงนะคะ
คือหลายคนลุ้นว่าแบบ
ว่า
มี part
น้องๆจะมีอะไรต่อหลังจากนี้ หนูบอกได้คำเดียวว่า รอ line up ค่ะ ให้รอ line up ดีกว่า แล้วก็รอพี่ออฟดีกว่า อันนี้อาจจะอยู่นอกขอบเขตของหนูไปนิดนึง แต่ก็รอลุ้นได้เลย คิดว่า เร็วๆนี้ เราจะได้รู้ line up ไม่ใช่แค่ของฝั่งเด็กๆฝั่งนี้ แต่ว่าทั้งหมดในดูมันดิเลย
แฟนๆจะต้องเตรียมพลุเตรียมอะไรไว้ไหมคะ
แฟนๆเตรียมอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นรอยยิ้มให้ตัวเองและให้พวกเรา
อย่าง EP 12 วันนี้ที่เราได้ดูกันมันมีอะไรพิเศษไหมฮะ
มีก้าวว่า GP 12มันเป็นบทสรุปเนาะแล้วก็คิดว่ามีทุกอย่างที่เคยมีมา ตั้งแต่ 1 ถึง 11 มีทุกอย่างที่เคยมีมา แต่ 11 ในอีก 12 จะน้อยหน่อยเนาะ
บทสรุปมันจะเป็นยังไง
บทสรุปมันจะชื่นมื่น ชื่นมื่นนี้มันเก่าไปไหมคะมันจะ happy เนาะมันจะ happy มั้งหนูคิดว่ากี่หมื่นฟ้า concept มันก็คือการสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนจะได้รอยยิ้มนั้นกลับไปเหมือนกัน วันนี้ทั้งคนที่มาดูที่นี่แล้วก็คนที่ดูทางบ้าน หวังว่าจะมีความสุขกับ อย่าเรียกว่า EP 12 เลย กับกี่หมื่นฟ้าไปอีกนานๆเลย
ทุกคนจะได้ยิ้มแฉ่งครับ
ยิ้มกบครับ
ยิ้มยังไงครับ
ยิ้มยังไงอ่ะ
หนูต้องทำท่าให้ดูด้วยคนอาจจะไม่เห็น
เอามา
คนเราจะแพ้1 2 3
1 2 3
น่ารักใช่ไหม อ๋อโอเคถ้าเรื่องของแฟนมีตตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่ว่าจะต้องมี
อ่า อุ้ย
และ
จะต้องมี
แต่ว่ารายละเอียดต่างๆอะค่ะต้องรอทางค่ายเป็นคนประกาศก่อนว่าจะเป็นยังไงแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะนานจนเกินไป จะได้มีแฟนมีตของพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าแน่นอน
แล้วถ้ามีต้องแบบให้พี่ๆทุกคน ไปดูพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นถ้าไม่มีใครไปดูเดี๋ยวมันจะเหงาไงเพราะว่า
ใช
ใช่ไหม
่
เราอาจจะอยู่กันแค่แบบ8 คน
อืม
น่ารักดี
เอา
เป็นแบบแฟนมีตแบบ introvert
อืม
feel private fan meet
รีไวแบบแฟนมีตมีกี่คน
ใช่
8 คน
<laughs> น่ารักเกิน
เดี๋ยวพี่เป็นคนดูให้
เอ้ยอ่า
เอา
เอ้ยแต่
spoil สุด
อันนี้กินแรงเพื่อน
ไม่ได้กินแรงแบบเป็นคนสนับสนุนไง
<laughs> อ่
อ๋
อย่างวันนี้ก็มี
า
อ
แฟนๆต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยจะมีโอกาสที่ไป fan meet ต่างประเทศบ้างไหมแก๊ง
ก็ว่าตอนนี้อยู่ที่การพูดคุยกันมากกว่านะตอนนี้พอซีรีส์กี่หมื่นฟ้าจบลงแล้วก็จะมีงาน แฟนมีตต่างๆติดต่อมา ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนหรือไปที่ไหนมากกว่าแล้วก็เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าตอนนี้พอจบปุ๊บก็จะมีงานน้องต่างๆเข้ามาอีกก็ต้องดูคิวดู ว่าเราจะไปกันยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรรอติดตามนะคะ
อ่ะให้ฝากถึง EP วันนี้นะคะว่าแฟนๆจะได้ชมอะไรและฝากถึง
ความพิเศษ
ความพิเศษ
เออ special EP มีไหมฮะคิดไว้ไหมครับว่าจะทำ
อืม
special EP
เอาจริงๆออปชั่นก็พูดว่า
เออพูดว่า
ตอน EP แรกว่า ถ้ากระแสดี
เออใช่พี่ออฟพูดไว้นี่นะ
จะมีพูดว่ายังไงนะครับ
พี่ออฟบอกโอ้ยกล้องเหรอ
ครับ
พี่ออฟบอกว่าถ้ากระแสดี
อืม
จะมี EP พิเศษให้
อืม
ใช่ไหมนะใช่แหละ
ไปทวงยังไปทวงยังไปทวงยัง
อันนี้เราไปทวงยังไปทวงยังไปทวงยัง
เอาจริงๆก็ทวงแล้ว
แล้ว
เออ
คำตอบที่ได้มา
คำตอบที่ได้มาก็เป็นไปได้สูง
อ่าวันนี้ก็เป็นทวงผ่านสื่ออีกทีหนึ่ง
เฮ้ย
ก็เป็นไปได้สูงค่ะทุกคนเป็นไปได้สูง
อันนี้อาจจะเป็น final ที่มี final อีก
ก็ได้ค่ะแต่เอา final นี้ก่อน
อ่ะงั้นฝากถึง
ขออนุญาต final นี้ก่อน
ฝากถึง final วันนี้แฟนๆจะได้ดูอะไรบ้างคะจะแบบมีความพิเศษอะไรบ้าง
ก็คิดว่าก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วมันจะครบรสใน EP นี้มากๆเนาะแล้วก็มีทุกคู่
อ่า
เลยแล้วก็ เน้นไปทางหมื่นฟ้าที่รักที่ จะทำให้ทุกคนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ชีวิตคนเรานี่นะ มันจะต้องได้เจออะไรแบบนี้แหละทุกคน ใช่ไหม อ๋อฮบฮบ
เฮ้ยเป็นกบเลย
เฮ้ย
อ่ะพี่โทกับพี่ก้องครับวันนี้
อ่ะเราฝากหน่อยให้อาจารย์ตัวแทนนะในฐานะนักแสดง
ครับผมใน โอเคฝากทั้งซีรีส์นะครับก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคน
อืม
ที่คอยสนับสนุนพวกผมมาตลอดตั้งแต่ EP แรกแล้วก็แบบก่อน EP ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยสนับสนุนคอยแบบปั่นเทรนด์ให้พวกเราคอยแบบ คอย support ให้พวกเราอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบ food support หรือแบบอย่างอื่นๆก็ตามนะครับ พวกผมแบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็แบบได้ มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับก็ อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับที่แบบทำให้เราได้มีการมองเห็นมากขึ้น
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ก้าพี่ออปชั่นพี่ ทีมงานทุกๆท่านนะครับที่คอย support พวกเราแบบคอยเหนื่อยให้พวกเราแล้วก็คอยทำงานให้ กี่หมื่นฟ้าออกมาเป็นกี่หมื่นฟ้าในตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
บ
ฝากซีรีส์หน่อย
ครับแล้วก็ ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับถึงซีรีส์จะจบไปแล้วแต่เราก็ยังไม่จบถ้ามันจบไปแล้วเราก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยทางiQIYI
ยังไม่จบ
นะครับผมแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนที่คอย support พวกเราแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบมางาน busking ของพวกเราทั้งสองรอบด้วยก็คือว่าแบบ
อืม
คือมันเกินคาดไปมากๆคือว่า
จริงครับ
ไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาหาพวกเราแบบทุกคนเยอะขนาดนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบ เอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบคอย support พวกเราตลอดมาครับ
วันนี้อยากได้เทรนสักเท่าไหร่คะ เราทำสถิติทะลุล้านไปแล้ว
วันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ อ่ะพี่โทตอบสิ
เราอยู่อย่างนี้เหรอ
แบบพี่ก้าครับ
หนูอยากได้อันนี้หนูพูดง่ายๆหนูอยากได้หนึ่งได้สองได้สามหนูอยากเอาเลขไหน
เอาเลขไหนพี่โท
คือเมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าถ้าถึงล้านเราจะมีภารกิจ
ค่ะไปจนถึงเจ้าของค่ายที่จะต้องกระโดดลงบนน้ำ
แต่ถ้าวันนี้หนูบอกว่าหนูถึง วันนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูถึงเท่าไหร่หนูจะทำอะไรอะไรเงี้ย
โอ้โห
ต้องเลือกคนที่สามารถตอบและทำได้นะ
เราเชื่อใน
ตัวกล้อง
ด้อมนักสู้ของเรา
เออ
อ่า
เอาแล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามค่ะเลือก
อืม นะ ได้ ขอไป
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้
โอ้ยใกล้มากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะบอกได้เลยไม่เป็นไร
เอา
แฟนเราก็นักสู้ไม่แพ้เราอ่ะเร็ว
มา เราเชื่อใจในแฟนๆทุกคน
ได้ครับ
ได้พูดไปเลยน้องก้อง
ได้เลยครับ
ไม่ก็แบบน้องก้องแบบอ้อนเก่งไง
อ่า
อ่า
อ้อนแฟนๆเก่ง
ได้แต่ว่าพี่โทเป็นคนคิดนะว่าถ้าถึงแล้วพี่โทจะทำอะไรต่อ
ครับ
ได้
ได้
ได้ครับงั้น ขอสัก2 ล้านนิด
อ่า
ได้ไหมครับผม
อ่ะ2 ล้านทำอะไรคะพี่โต
งั้นแบบกล้องแบบกล้องอ้อนพี่ๆหน่อยว่าแบบถึง2 ล้านอะไรเงี้ยขอให้ถึง2 ล้าน
แล้วจะทำอะไร
เดี๋ยวอ้อนก่อน
โอเคครับ กล้องใช่ไหมครับ พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็น <laughs>
พี่โทอย่าแกล้งน้อง
พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็นซีรีส์กี่หมื่นฟ้า EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเป็นแบบ ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ปั่นเทรนด์ด้วยกันแล้วนะครับก็รอบนี้แบบขอเทรนด์สัก2
ครับผม
ล้านได้ไหมครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่โทก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม
เออ
อ่ะ
เราก็ยังต้องเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยความ
จอยจอย
จอยๆสนุกสนุกเนาะ
ครับ อยากให้พี่ๆจอยๆไปด้วยกันนะครับ
แต่ถ้าถึงแล้วพี่โทอะไรนะพี่
อืม
ถ้าถึงแล้ว
โทคิดมาแล้วนี่
พี่จะ ทำไมดีอะ
เราทำคนเดียวเหรอไม่ให้มันต้องรับผิดชอบร่วมกันปะ
อืม ใช่ป่ะ
ทุกคนทำหมดครับรวมถึงพี่ก้า
ใช่
ฮะ
ด้วย
อ่ารวมถึงใครอีก
พี่
เพียว
อืม
อย่าเพิ่ง อย่า
เอา
อย่า
เพิ่ง
จริง
เพิ่งแล้วกันเดี๋ยวชวนพี่
อย่าเพิ่ง
อันนี้ไลฟ์สุดๆคือมัน
เขาก่อน
เออ
ไม่ใครรู้เลยกับสิ่งนี้
อ่ะทำอะไรคะพี่โท
อย่าเพิ่ง
ทำอะไรดี แบบพวกเพื่อนๆอยากทำอะไรไหมครับ
เออ
แบบมีไอเดียอะไรไหม
ก็ประชุมกันตรงนี้เลยเหรอ
ใช่รู้สึกว่าอูอูมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออหน้าพี่อู๋เหมือนแบบคิดอะไร
อ่า
แบบ
ออกแล้วอะ
อยากพูดมากเลย
ดูยิ้ม
คือถ้าถึงใช่ไหมเท่าไหร่นะ2
แต่ว่า
ล้านเนาะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมานะขอแบบ recheck ก่อน
เอางี้เอางี้ไป
ไป
กันก่อนแล้วก่อน
ได้
โอ้จบแล้ว
ที่ จะถึง ก่อนที่จะถึงการดู
ไปทำงานกลุ่มก่อนโอ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวเรา
เค
ไปนี่แล้วค่อยหนูค่อยโพสต์บอก
มา
เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะทำอะไรบนเวทีเนาะ
เออไปค่อยตกลงกัน
ได้เลยครับ
เออ
อ่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เออ อ่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากมากนะครับพี่ๆทุกคน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นักข่าวด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ได้พี่ๆก็ไม่ถึงขนาดนี้นะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับ
ับ